เป็นไงคะวันนี้มาถ่าย MV กันถึงที่นี่เลยภาคต่อภาคต่อ
ใช่ครับ เป็นคนมีเสน่ห์ภาค2ครับผม
ค่ะ ใช่ ก็เป็น music series เนาะใช่แล้วค่ะ ก็มาตั้งแต่เช้าเลย แล้วก็อย่างที่เห็นว่า MV อันแรกก็ successful มาก
ใช่
100 ล้านวิวภายในแบบเดือนหนึ่ง
ๆ ใช่ค่ะ
ดีมากก็เลยมีภาค2ครับผมก็มากันเต็มเลยมี
มาแจม
มาแจมมาก
ก็มีเจเจครับ
เจเจ
ไทเกอร์ไทเกอร์
ไทเกอร์ครับ
ส่วนผมวิกเตอร์ครับผม
ค่ะมาตังค่ะ
อันนี้เหมือนเดิม
ค่ะ
เจนนี่ค่ะ
ไอซ์ซึครับ
เบลค่ะ
นางเอกใหม่ของภาค2ครับ
หนูมาเพื่อฆ่าเบลอย่างเดียวเลยค่ะ
กลัวแล้วกลัวแล้ว
คิดอะไรกับเราปะเนี่ย
คิดสิครับ
เล่าเรื่องราวให้ฟังหน่อยค่ะภาคสองเป็นไงบ้าง
มันก็จะคือคล้ายๆต่อจากภาคแรกแหละคืออย่างที่ให้ได้เห็นว่าเราก็คือสมหวังกันใช่ไหมแต่ว่าแค่ภาคเนี้ยเรามีตัวละครมาเสริมให้มันสนุกมากขึ้น
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ ก็ยังไงก็อยากให้ฝากดูด้วยนะคะ 19 ตุลาคมนี้ค่ะ
เจเจมา
อ๋อใช่
คือเนี่ยสองคนเนี่ยเป็นรุ่นพี่ครับสามคนครับสามคนเป็นรุ่นพี่แล้ว
ว่านี่ครับ
นี่ก็จะเป็น
นี่เป็นรุ่นน้อง
เป็นรุ่นน้องกับพี่เจเจ ใช่เป็นนักศึกษาปีหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
เจเจคือมาชอบเบลเนาะ
ใช่เหมือนกับว่าผมจะแบบมาชอบเบลอะไรเงี้ยแล้วก็แย่งกับพี่ไอซ์ซึอะไรเงี้ยครับครับ
ดูสวยมากเลยอะ
ดูสวย
ตรงนี้มีใครแย่งพี่บ้างไหมคะ
แต่นี่พี่เจนนี่เข้ามาตรงคอนเซปต์เพลงเลยนะครับผม
ยังไงฮะ
อย่าเลย ทำไมดำดำยังกับสองบี
แต่เห็นแบบอุ้มหมาอุ้มแมวมา
ไม่ได้เบลสวยยังไงเราต้องสวยกว่าไปอีกหนึ่งเลเวลค่ะมีอะไรเราต้องมีด้วย
ครับผม
ต้องหมาด้วย
ใช่
กินหมาโชว์
เนื้อสวรรค์เหรอ
กินแค่หัวค่ะ
ค่ะแล้วได้คุยกับพี่ป้าง
พี่ป้างก็ยังจะมาแจมใน MV อยู่นะครับ ยังมีมาตามเป็นพี่แป้ง
ใช่ค่ะ
เป็นพี่แป้ง
พี่แป้งครับผมยังมาแจมอยู่
ใช่ใช่
แล้วก็เดี๋ยวมีตัวละครลับอีกคนนึงด้วย เดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมาค่ะ
ยังไม่อยากบอกอะไร
ใช่
ไหมคะว่ามันจะกระหึ่มเหมือนเวอร์ชันแรก
ค่อนข้างมั่นใจนะค่อนข้างมั่นใจว่าจะดี เพราะว่าเราก็มากันเต็มที่แล้วก็จับมายกเซตขนาดนี้ผมว่าออกมาดีแน่ๆ
ใช่ อยากให้ทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ
ฝากไว้แบบมันมีซีรีส์วันไหน
ฝากอีกครั้งหนึ่ง
ก็ฝากด้วยนะครับผมมินิซีรีส์คนมีเสน่ห์ภาค 2 นะคะจะ on air วันที่ 19 ตุลาคมนี้ ไปดูกันที่ Channel YouTube นะครับ Genie Record ครับผม
ค่ะ
Genie Record นะฮะขออีกที
Genie Rock
โอเคครับ YouTube Genie Rock
แล้วก็คนมีเสน่ห์ต่อ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับแบบ music series คนมีเสน่ห์ 2 ครับผมจะ on air วันที่ 19 นี้ทาง YouTube Channel Genie Rock นะครับ
ค่ะ 19 ตุลานะคะ
ค่ะใส่เลข2ด้วยนะคะ เวอร์แรกมันคนเยอะแล้วดูเยอะแล้วอ่ะ
เพลงเต็ม
MV ตัวเต็ม3 พฤศจิ
อ่ะ
ส่วน MV ตัวเต็มนะคะก็3พฤศจิกค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ยืนสอดใส่กัน
อ่ะยืนหล่อสวยยืนหล่อสวยก่อน insert insert ฝั่งนู้นมีใครเอาอะไรเพิ่มไหมคะ ไม่เข้าแต่ว่าเดี๋ยวมีฝั่งนี้จะเอาด้วยเหมือนกัน
อยากได้เบลกับไออ่ะ
พี่เบลกับพี่ไอซ์ยังไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวฉากต่อไปจะเป็นพี่เบลพี่มาตังพี่เจเจนะคะแล้วก็พี่ป้าง
ต้องไปนู่นใช่ไหม วิกเตอร์
วิกเตอร์กับพี่เจนนี่ว่างพี่ไอซ์ว่าง
อ๋อนี่เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณเหรอคะ
ใช่ค่ะเมื่อเช้าปีนลงมาเลยค่ะ
โรยตัวจากฟ้าลงมา
ค่ะ
นี่เจนนี่เทียนพรรษา
ไอ้
เทียนโผล่เจนนี่เทียนโผล่
เช่าเทียนเลยเหรอคะพี่โอ้โห โอ้ยอยากได้บ้าง
มาตังคู่ใครอ่ะ
มาตังให้เป็นกิมมิกไปดาวกัน ขอกล้องพี่อ๋อหน่อยหนึ่งสองสาม ลมพัดผม